สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชะตามนุษย์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำทำนายดวงรายปีสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ใครที่เกิดวันนี้ฟังไว้ให้ดีเลยนะคะ เพราะเรื่องราวในปีที่จะถึงนี้อาจมีสิ่งดีๆรออยู่มากกว่าที่คิดค่ะ ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายฝากกดติดตามช่องชะตามนุษย์ไว้ด้วยนะคะ เพราะการกดติดตามไว้จะช่วยให้คุณไม่พลาดดวงวันเกิดของตัวเองในปีหน้า หรือถ้าใครไม่ได้เกิดวันนี้ก็กดติดตามไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ เพื่อที่เมื่อถึงวันเกิดของคุณจะได้พบกับคำทำนายพิเศษที่รอต้อนรับอยู่เช่นกันค่ะ การเงิน เริ่มกันที่เรื่องการเงินนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีนี้ถือเป็นปีที่การเงินจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังวันเกิด จะมีเรื่องให้ใช้เงินอยู่บ้าง อาจเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น หรือของที่ตั้งใจซื้อไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถึงจะมีรายจ่ายเข้ามา ก็ยังบริหารได้ดีนะคะ บางคนอาจได้ของขวัญหรือเงินพิเศษจากผู้ใหญ่และคนใกล้ชิด เรียกว่าเป็นช่วงของการหมุนเงินอย่างมีจังหวะค่ะ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงินเริ่มนิ่งขึ้น เป็นช่วงที่คุณน่าจะตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ทางการเงินได้ชัดเจน เช่น อยากเก็บออม ซื้อของใหญ่ หรือจัดระเบียบรายรับรายจ่าย บางคนอาจมีรายได้เสริมเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ถือเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการหาเงินค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่ต้องวางแผนให้ดีหน่อยนะคะ มีแนวโน้มว่ารายจ่ายจะมาแรงกว่าปกติ ทั้งจากงาน ครอบครัว หรือเรื่องส่วนตัว บางอย่างอาจต้องจ่ายก่อนแล้วค่อยได้เงินกลับมาภายหลัง แต่ไม่ต้องกังวลเกินไป เพราะถ้าบริหารดีๆ จะผ่านช่วงนี้ได้สบายค่ะ และคุณอาจได้ข้อคิดสำคัญเรื่องการใช้เงินอย่างมีคุณค่าในช่วงนี้ด้วย ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานการณ์จะกลับมาดีอีกครั้งค่ะ เงินเริ่มเข้ามามากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา บางคนได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ทั้งปี หรือถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลดีจากความอดทนที่ผ่านมา เรียกได้ว่ายิ่งเข้าใกล้สิ้นปีเท่าไหร่ การเงินก็ยิ่งมั่นคงและสบายใจมากขึ้นค่ะ โดยรวมแล้วการเงินของคุณในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ค่อยๆดีขึ้นอย่างมีจังหวะ เพราะสิ่งที่คุณอดทนในปีนี้จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงมากในปีถัดไปค่ะ การงาน มาถึงเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่งานเริ่มมีแนวทางชัดเจนขึ้นค่ะ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังวันเกิด เป็นจังหวะที่คุณอาจต้องสะสางงานเก่าให้เรียบร้อย งานบางอย่างอาจดูเหนื่อยหรือรายละเอียดเยอะ แต่จะจบลงได้ดี มีแนวโน้มว่าจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือได้แนวคิดใหม่จากสิ่งเดิม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การเจรจา หรือการวางแผน จะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ ต้นปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า งานจะเริ่มเดินหน้าอย่างมั่นคงมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณได้ใช้ความสามารถเต็มที่ ได้พิสูจน์ตัวเอง เจ้านายหรือคนรอบข้างจะเห็นผลงานมากขึ้น บางคนอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ แม้จะมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสที่ดีต่ออนาคตค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องความกดดันหรือความเหนื่อยล้าบ้าง งานอาจเข้ามาพร้อมกันหลายด้าน บางคนอาจรู้สึกว่าทำมากแต่ผลตอบแทนยังไม่ชัด ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะนี่คือช่วงที่คุณกำลังถูกทดสอบให้เข้มแข็งขึ้น ใช้เวลาในการปรับตัวและอย่าลืมพักบ้างเพื่อรักษาสมดุลค่ะ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลาย ความพยายามที่ใส่มาตลอดปีจะเริ่มเห็นผล บางคนอาจได้รับการยอมรับ ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือมีช่องทางขยายงานที่ชัดเจนขึ้น เป็นช่วงที่งานเริ่มมั่นคง มีความภูมิใจ และได้พักใจหลังจากเหนื่อยมาทั้งปีค่ะ โดยรวมแล้วปีนี้เป็นปีของการพิสูจน์ตัวเองด้วยความอดทนถึงจะเหนื่อยบ้างในบางช่วง แต่ทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำจะค่อยๆส่งผลให้ชีวิตงานมั่นคงและไปได้ไกลกว่าที่คิดค่ะ ความรัก มาถึงเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ปีนี้สำหรับคุณที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เรื่องหัวใจมีทั้งความอบอุ่นและบทเรียนเล็กๆที่ทำให้เติบโตขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะอยู่ในจังหวะที่เริ่มนิ่งขึ้น แม้จะมีบางเรื่องที่ยังคิดต่างกันอยู่บ้าง แต่คู่ของคุณยังรู้สึกดีต่อกันเหมือนเดิม แต่แฟนของคุณมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจยากในบางช่วง แต่ก็ยังรู้สึกผูกพันเกินกว่าจะปล่อยมือค่ะ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เริ่มเรียนรู้กันมากขึ้น บางคู่ได้ปรับความเข้าใจในสิ่งที่เคยค้างคา มีโอกาสพูดคุยเรื่องอนาคต หรือวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกัน กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความสัมพันธ์อาจเจอความเหนื่อยเล็กน้อย ดังนั้นถ้าเริ่มรู้สึกว่าห่างกัน ให้ลองเปิดใจพูดกันด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เพราะเพียงการสื่อสารที่ดีก็จะทำให้ความรักกลับมาสมดุลได้อีกครั้งค่ะ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นช่วงที่ความรักกลับมาสดใส มีความเข้าใจและให้อภัยกันมากขึ้น ถือเป็นช่วงที่ความรักค่อยๆแข็งแรงและมั่นคงขึ้นค่ะ สำหรับคนโสด หรือคนที่กำลังแอบชอบใครอยู่ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีคนเข้ามาสนใจบ้าง แต่จะยังเป็นช่วงของการคุย ค่อยๆทำความรู้จักมากกว่าเป็นความสัมพันธ์จริงจังค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่พลังเสน่ห์ของคุณเด่นมาก มีโอกาสที่คนที่แอบชอบจะเริ่มเปิดใจให้เห็นชัดขึ้น หรือถ้าโสดสนิทก็มีเกณฑ์พบคนที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสบายใจ และค่อยๆพัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ความรักของคนโสดมีแนวโน้มลงตัว บางคนจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์จริงจัง และถ้ายังรอเนื้อคู่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีโอกาสเจอ แต่จะเกิดขึ้นในจังหวะที่คุณไม่เร่งรีบ และอยู่ในสภาวะที่ใจสงบนะคะ โดยรวม ปีนี้ความรักของคุณไม่ว่าจะอยู่สถานะไหน จะค่อยๆเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ สุขภาพ มาถึงเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีนี้เป็นช่วงที่ร่างกายต้องการการดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ สิ่งที่ควรระวังและวิธีดูแลโดยรวมหลังวันเกิด สุขภาพเริ่มฟื้นตัวจากความเหนื่อยที่สะสมมา แต่ก็ยังมีบางช่วงที่ร่างกายรู้สึกล้าหรืออ่อนเพลียง่าย ดังนั้นควรหาเวลาพักให้เพียงพอและดื่มน้ำมากขึ้น พอเข้าสู่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพจะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีค่ะ แต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องระวังเรื่องความเครียดสะสมเล็กน้อย ดังนั้นควรหาเวลาพักสมองออกไปเจอธรรมชาติ หรือทำสิ่งที่ช่วยให้ใจผ่อนคลาย เมื่อถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นมาก และสิ่งที่เคยกังวลหรือป่วยบ่อยจะค่อยๆหายไป โดยรวมแล้ว ปีนี้ถือเป็นปีที่สุขภาพค่อยๆดีขึ้นตามจังหวะเวลาชีวิต ยิ่งดูแลตัวเองจากภายในทั้งกายและใจ สุขภาพของคุณก็จะยิ่งแข็งแรงและสมดุลมากขึ้นค่ะ เคล็ดเสริมดวง มาถึงช่วงสุดท้ายของคำทำนาย คือ เคล็ดเสริมดวงประจำปีนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่พลังบุญจะส่งผลชัดมาก ทำบุญแล้วเห็นผลไว ขอพรแล้วมักได้รับโอกาสดีตามมาอย่างนุ่มนวลค่ะ การเสริมดวงด้วยการไหว้พระขอพร แนะนำให้ไปสักการะพระประธานในวัดที่สงบ หรือวัดที่มีพระพุทธรูปปางประจำวันพุธกลางคืน ซึ่งเป็นวันประจำตัวของคุณ ขอพรเรื่องการงานให้มั่นคง มีผู้ใหญ่สนับสนุนและขอให้การเงินไหลเวียนดีค่ะ และในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ควรทำบุญต่อชะตาหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อปลดภาระทางใจและเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาได้ง่ายขึ้น และการถวายสังฆทานของใช้จำเป็น เช่น ยารักษาโรค จะช่วยหนุนนำให้โชคดี มีเงินหมุนคล่องค่ะ สีมงคลประจำปีนี้ควรใช้สีเขียวมะกอก สีทองอ่อน และสีน้ำเงินอ่อน จะช่วยดึงดูดพลังแห่งความมั่นคงและความสมหวัง ต้นไม้มงคลที่เหมาะคือ ต้นไผ่กวนอิม และต้นจำปี ปลูกไว้ในบ้านหรือโต๊ะทำงาน จะช่วยเรียกโชคลาภและความสงบร่มเย็นค่ะ เครื่องประดับมงคลแนะนำให้ใส่อัญมณีสีเขียว เช่น หยกหรือมรกต จะช่วยเสริมความมั่นใจ ลดอุปสรรค และนำความราบรื่นเข้ามาในชีวิตค่ะ เลขมงคลประจำปีนี้คือ เลขสาม เลขห้า และเลขเก้า หากมีโอกาสใช้ในการเลือกเลขที่บ้าน เบอร์โทรศัพท์หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเรื่องงานและเงิน จะช่วยให้เกิดพลังที่ดีกับชีวิตค่ะ สรุปการเสริมดวง โดยรวมแล้วปีนี้ยิ่งคุณตั้งใจทำบุญด้วยใจสงบและใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา ความโชคดีและความมั่นคงจะค่อยๆเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตคุณสมบูรณ์ในทุกด้านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ สำหรับใครที่อยากรับคำทำนายเฉพาะตัว หรือขอรับบริการถอดรหัสดวงชะตา มองหาพื้นดวงจิตและพื้นดวงชะตาแท้ของตัวเอง ดูกรรมเก่า หรืออยากไขข้อข้องใจว่าตนเองเกิดมาทำไม และจริงๆแล้วจักรวาลมอบเส้นทางเดินแบบไหนมาให้เรา ขอเชิญติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดในวันนี้ มีจังหวะชีวิตที่ดี ดวงเด่น โชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานมั่นคง และมีความรักที่ดีในทุกๆวันนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ